แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของชาวไต้หวัน ทั้งญี่ปุ่นและไทยและอีกหลายประเทศนั้นกำลังจะกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ หลังวันที่ 13 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปไต้หวันนั้นผ่อนปรนมาตรการป้องกันโควิด จากเดิมเมื่อเข้าไต้หวันต้องกักตัว 3 วัน และสังเกตอาการอีก 4 วัน จึงจะออกมาใช้ชีวิตตามเป็นปกติได้นะครับ เป็น 0+7 ซึ่งหมายความว่าไม่ต้องกักตัวแล้ว แต่ให้สังเกตอาการด้วยตัวเอง 7 วันเท่านั้นนะครับ แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของชาวไต้หวันไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีนั้น ก็ไม่ต้องใช้วีซ่าทั้งสิ้นครับ เมื่อเข้าญี่ปุ่นเพียงแต่แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนเท่านั้น โดยจะไม่มีการจำกัดจำนวนผู้เดินทางเข้าประเทศ ส่วนเกาหลีนั้นก็ไม่ต้องแสดงหลักฐานใดๆ เพียงแต่ต้องตรวจ PCR เมื่อเดินทางเข้าประเทศเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับในส่วนของไทยที่เป็นที่หลงไหลของนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน สามล้อเครื่องนั้นก็จอดรอนักท่องเที่ยวมานานแล้ว และเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวชาวไต้หวันสอบถามมากที่สุดในอาเซียน เปิดรับนักท่องเที่ยวแบบ 100% ทั้งไทย สิงคโปร์ และมาเลเซีย ต่างงัดกลยุทธ์ยกเว้นวีซ่าให้แก่นักท่องเที่ยวชาวไต้หวัน แต่ยังคงต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีน ส่วนเวียดนามนั้นแม้ไม่ต้องมีหลักฐานฉีดวัคซีน แต่ว่ายังต้องขอวีซ่าและยังต้องตรวจสุขภาพด้วยนะครับ ส่วนในยุโรปอย่างอังกฤษนั้นก็ไม่ต้องวีซ่าและไม่มีมาตรการป้องกันใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัย จึงเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันครับ กฤษณัย สายประภาสรายงาน